ครับ สวัสดีทุกคนทางช่อง WonderBell ครับ แล้วก็ทางแฟนเพจนำเด้อครับ ตอนนี้เบลอยู่บ้านพักแล้วครับ แล้วก็มื้อนี้เรามีภารกิจก็คือซักชุดเต้นครับ กำลังยกลังครับ เขาลงลังไว้หม้องพู้น แต่ว่าสิพากันไปซักอยู่หน้าห้อง ที่ออกงานยาวมาช่วงใหญ่ใหญ่เลยล่ะครับ คือแบบกลิ่นนี่บ่ไหวแล้ว เทิงกลิ่น เทิงเปื้อน เทิงพ้อเทิงขี้ตม พ้อเทิงพายุ มื้อนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ชำระล้างมันออก ที่พวกเรามีเวลาซักชุดก็เพราะว่าว่างสองมื้อครับ บ่มีงาน บ่มีงานหก เจ็ด แล้วก็มื้ออื่นวันที่แปด มื้ออื่นเล่นอยู่บ้านโคกศรีขอนแก่นครับ แล้วก็สิว่างอีกเทื่อหนึ่งเก้ากับสิบ ว่างเพราะว่าหัวหน้าบอยไปออกอีเวนต์ครับ ออกรายการ นี่ค่ะ คือบรรยากาศค่ะ น้องๆกำลังซักชุด คันเราบ่มีกะละมังเราก็ใช้ลังนี่ล่ะ ลังที่เราใส่ชุดนี่ล่ะ ว่าแต่มันบ่แตก อันนี้คือเบื้องหลังครับ ทุกคนอยู่หน้าเวทีอาจสิเห็นแค่ความสวยงาม แต่คนสิมาจับมือ คนสิมาแบบ มาข้างหน้าก็อาจสิได้กลิ่นอ่อนอ่อน <laughs> บ่อ่อนแล้วก็เข้มเลยล่ะ
ตบสีค่ะอีดอก
อืม ตอนนี้ขั้นตอนการซักผ่านไปแล้วพี่น้อง ถูเบิดซุตัวแล้ว ตอนแรกเนาะ ขั้นตอนแรกเราก็เอาใส่ใน ใส่ในถังนี้ แล้วก็ใส่แฟ้บ แล้วก็เอาตีนย่ำ แต่เมื่อกี้เกิด <laughs> เกิดความผิดพลาดก็คือเบล เบลย่ำแล้วก็แตกจนได้จ้า หลังจากที่ทะนุถนอมมาหลายงาน แตกน้ำก็รั่วออกก็เลยยืม ยืมลังหมู่มาซัก แต่ว่าของหมู่นี่บ่กล้าย่ำแรง ย้านได้ซื้อให้หมู่ ตอนนี้ซักแล้วแล้วครับ เหลือแต่แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มอีก แล้วก็ล้างน้ำสะอาดอีกน้ำหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ได้ใส่ชุดขาวซะทีบัดนี้ ก็สิมั่นใจเนาะ
Ten minutes later.
ต่อไปเป็นขั้นตอนแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ ใส่ไปเลยห่อหนึ่ง ชุดเต้นนี่สามารถซักแฟบได้เด้อครับพี่น้อง แฟบทั่วไปคือจั่งเราซักผ้านั่นล่ะ แฟบก็ผู้ใดอยากหอมหลาย สะอาดหลายก็ใส่หลายๆโลด ของเบลว่าหั้นก็ใส่ห่อใหญ่เลย ห่อละยี่สิบมันก็ได้ห่อใหญ่เนาะ ผงซักผ้าหนึ่งห่อ แล้วก็ดาวนี่น้ำยาปรับผ้านุ่มหนึ่งห่อ อย่างละหนึ่ง แล้วก็มาฮอดขั้นตอนการเอาไปตากแล้วพี่น้อง ใส่รถยู้แบบนี้เนาะ เพราะว่ามันหนักแรง ไปหาหม้องตากก่อนบัดนี้
ได้หม้องตากแล้วพี่น้อง ตอนแรกคิดว่ามันสิบ่มีหม้องตาก นี่เลยจ้า ตากตอนนี้เลย
โอ้ย เกือบแม่นตายแหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับวันหยุดมันก็สิมีข้อดีก็คือว่าเราสิได้ซักชุดแล้วก็ซักทุกอย่าง ซักเกิบ ได้เตรียมพร้อมเพื่อที่จะออกงานรอบใหม่ครับ มื้ออื่นอย่าลืมเด้อพี่น้อง สำหรับวันที่ แปด มิถุนายนนะครับ แสดงที่บ้านโคกศรี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ สอดแจ้งแน่นอนครับ ขอนแก่นนี่ก็เริ่มเป็นจังหวัดที่เริ่มเปิดเมืองแล้วครับ หลังจากที่เจอโควิดมาสองปีเต็มๆเลยครับ จั่งใดคันเพื่อนๆมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ จั่งใดก็จั่งเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
ไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา เธอบอกว่าไม่ตลก ว่าเราเล่นมุกตลาดตอนจีบเธอมาสัก